ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า ยกอกอึบ
องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าการพัฒนางานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย เพื่อส่งเสริมสุขภาพพระสงฆ์และประชาชนจังหวัดพิษณุโลก และขับเคลื่อนงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมมอบถุงของขวัญพระราชทานให้กับผู้ป่วย นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เดินทางจากท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมือง ไปยังสนามบินกองบิน 46 จังหวัดพิษณุโลก เพื่อติดตามความก้าวหน้า การส่งเสริมสุขภาพอนามัยของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช พร้อมมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ ให้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช และมอบถุงของขวัญพระราชทาน ให้กับผู้ป่วย รวมถึงให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน โดยปีนี้กระทรวงสาธารณสุข ได้จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งเป็นนโยบายการดำเนินงานของกระทรวง และเป็นยุทธศาสตร์หลักของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เพื่อให้บริการทางการแพทย์แก่ประชาชนอย่างทั่วถึง อาทิ โครงการพาหมอไปหาประชาชน โครงการถวายการดูแลสุขภาพให้กับพระภิกษุสงฆ์ สามเณร และผู้นำทางศาสนา โครงการฟันเทียมและรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติ เป็นต้น ซึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย เป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย เป็นโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่าย ให้บริการรักษาโรคทั่วไป และโรคเฉพาะทาง 7 สาขา ได้แก่ อายุรกรรม ศัลยกรรม ออร์โธปิดิก กุมารเวชกรรม สูตินรีเวชกรรม วิสัญญีวิทยา และเวชศาสตร์ครอบครัว มีการพัฒนาระบบบริการดิจิทัล เป็น OPD และ IPD Paperless จัดตั้งหน่วยบริการปฐมภูมิ 5 แห่ง และพัฒนาทีม 3 หมอ ครอบคลุมเป้าหมายทุกพื้นที่ในอำเภอนครไทย จากนั้นนายพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชได้เดินทางไปที่โรงเรียนกัลยาณิวัฒนา1เพื่อรับฟังสรุปการดำเนินงานโรงเรียนสนับสนุนโดยคณะทำงานสืบสานและต่อยอดพระราชปณิธานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและสถานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ภายใต้คณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภา
เปิดทำการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม สยามบรมราชกุมารี และสืบสานพระบริหารงานโดยนางสาวภัทรพร เย็นขัน ผู้อำนวยการโรงเรียนกัลยาณิวัฒนา
ที่สยามสมาคม ในการจัดงานวันนั้นเนี่ย เราได้มีการนำเอาสิ่งแรกที่เราทำก็คือเรา นำเอานิทรรศการที่เราทำมานะครับ ที่เป็นทั้ง ลูกของคนไทยแล้วก็ลูกของ ชนเผ่าต่างๆเรียนอย่างนี้ครับว่า ทางคณะได้สนับสนุนงบประมาณ
และได้มีพิธีส่งมอบสนามเด็กเล่นให้กับโรงเรียน
เปิดสนามเด็กเล่นเฉลิมพระเกียรติ 100 ปี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาหนึ่ง
พร้อมกันนี้ได้เดินทางไปเยี่ยมชมกิจกรรม Healthy City Model เมืองสุขภาพดี วิถีชุมชน คนอายุยืน ตำบลนาบัว ณ องค์การบริหารส่วนตำบลนาบัว และเยี่ยมชมนิทรรศการ
ต้องใช้